ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ ล่าสุดคุณภาคภูมิโดนคู่กับพี่หนุ่มโอ้ย แล้วอะไรอีกคะเขาจะกลัวหรอเขาไม่กลัวหรอกค่ะไม่มีใครเขากลัวหรอกค่ะนะคะทนายท่านอนันต์ชัยเขาก็คงจะไม่ปล่อยให้โดนฟ้องหรอกค่ะ นะ อย่าบรือเร่งนะฉันเล่ถูกบรือมากฉันเล่โบทูดีบรูนัดก็ไปลุยเหลานะ เบลอนัดเบลอรุ้งไปปรุงคอดไปรุ้งคอดลุยเบลอแบบเบลอแบบที่ว่า ไม่มีอะไรปนเลยมันน่ารังเกียจมากจริงๆค่ะความที่ว่าคนเห็นใจนะความที่ว่าคนที่ว่าเอา พวกสู้ต่อต้านต่อลัทธิของผู้สู้ โบเราคนไทยทุกคนก็ต่อต้าน ไม่เอาลัทธิเหมือนกัน แล้วก็ เผื่อศาสนาเหมือนกัน โบสู้มีแค่10 คนที่ต่อสู้แต่พวกเรานี่มีทั้งประเทศ ถึงโบสู้คิดว่า กฎหมายนี่มันอีเข้าข้างคนคาดหุ้นคนหรือไม่ หลักฐานมันชัดเจนมันประจักษ์อยู่แล้ว สื่อนำเสนอวิพากษ์วิจารณ์ตามความจริงตามสถานการณ์ ไม่ได้บิดเบือนไร นะไม่ได้บิดเบือนไรแต่โมโซนั้นคาดหุ้นเองห้าว่าคนอื่นไปทำให้บิดเบือนไปทำให้เข้าใจผิดไปโจมตีถึงถามว่าถ้ามีคนโจมตีนั้น โบมึงดีเลว ดีเลวไหมที่ทำพฤติกรรมแบบนี้ดีเลวไหม ฮะถ้าโบมึงเป็นพระกับพระนอกรีด ถ้าโบมึงเป็นคนไทยโบมึงก็ไม่ใช่คนไทยแท้ถ้าโบมึงเป็นคนพุทธโบมึงก็ไม่ใช่คนพุทธแท้แต่ถ้าโบมึงบอกว่านับถือศาสนาพุทธแน่นอนไม่ใช่ ศาสนาเสื่อม ถ้าโบมึงบอกว่าผู้มึงรักแผ่นดินรักถิ่นฐานเกิด ไม่ใช่ค่ะเพราะการกระทำแบบนี้ คนดีๆเขาไม่ทำกัน ทารุณกรรมเด็กอะไรพวกมึงกันเลยทารุณกรรมเอง ฮะ ลูกมึงอีซีเบงขึ้นมาฮะ ที่มึงทำอยู่ทุกวันนี้ ไม่ซีเบงก็ไปเหลวเลยฮะ ไปโรงเรียนโทตองไปโรงเรียนโทไม้ฮะ ไปโรงเรียนโทไม้มีเพื่อนไม้รู้นั้น ประการกระทำของแม่มของผมมันไม่ใช่ของคนอื่นค่ะอย่ามาปัดความเนี่ยคนที่น่ากลัวที่สุดนะคนที่น่าสงสารที่สุดคือคนที่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองผิดคนที่น่าสงสารที่สุดคือคนที่ว่าไม่รู้เลยว่าตัวเองทำอะไรลงไปคนที่น่าสงสารน่าเวทนาน่าเสียใจที่สุดคือ คนที่ทำผิดแล้วไม่รู้ว่าตัวเองผิดแล้วโยนความผิดให้คนอื่นคนพวกนี้น่ารังเกียจมากอยู่ในสังคมอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้เธอแม้แต่ผมบนหัวยังไม่อยากอยู่กับเธอเลย นับภาษาอะไรที่ว่าคนอื่นนี่อย่ามาอยู่ข้างเธอฮะ เธอยังอย่าทำตัวเป็นขยะสังคม เธอมีแค่เงินมีแค่ทองมีบ้านที่ใหญ่ๆอยู่ แต่เธอไม่มีความสุขในการที่ว่าเป็นอยู่ณทุกวันนี้เลย เพราะเธอหาความสุขไม่ได้เลย การกระทำของเธอบ่งบอกไม่ได้เลยว่านี่คือคนดีเขาทำกัน มันคือคนที่ว่าไม่ดีเลย นะ คนไม่ดีเลย พฤติกรรมแบบนี้นะคะ บอกพี่น้องบอกโลบอกหลานเลยว่าอย่าเที่ยวเอาพฤติกรรมแบบนี้เป็นแบบอย่าง พฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี คนปกติเขาไม่ทำกัน นี่คือพฤติกรรมของคนชั่ว พฤติกรรมของคนพาล พฤติกรรมของคนที่ไม่เอาไหนไม่ติดไหนคน พฤติกรรมของคนที่ว่าคิดว่าตัวเองนั้นดีขึ้น แต่จริงๆแล้วไม่ต่ำค่ะ ไม่มีความสูงส่งในชีวิตเลย อย่าคิดว่าตัวเองอีนำคนอื่นได้ แม้แต่จิตใจของตัวเองยังนำไม่ได้เลย เธออยู่เมืองพุทธ เธอทำตัวไม่เหมือนคนพุทธนะ เธอบอกว่าเธอเป็นคนนับถือศาสนา เธอเป็นคนที่ว่ามีธรรมะ มีภูมิธรรม แต่การกระทำของเธอนี่ไม่เห็นเลย ไม่มีเห็นเลยว่าความเป็นภูมิธรรมมันมีอยู่ตรงไหนไม่มีเลยค่ะ ฉันแลไม่ออกแม้แต่หิดเดียว อ๋อเทศนาไม่ได้ค่ะ เทศนาไม่ได้ค่ะ ทำไรก็ไม่ได้ค่ะ มันไม่ใช่คนไทยนุยก็ว่าพันนั้นแหละพี่บ่าว กันว่าเร่งเส้งขาดอุ่นอยู่ปันนีนุยก็ว่าพันนั้นแหละ เฮ้ยฉันเวลาที่ว่าข้องขึ้นในได้พันนั้นนะ จะไม่เล่นกลางค่ะ เพราะว่า AI มันจับ ถึงตะวันเล่งตายโกนกระแสเปิดปากภาคภูมิคนดังนั่งเคลียร์ชัดๆสี่รายการหลักที่มันไปของไปตำเปลือว่างใช่ไหมอ่ะ เรียนสุราษฎร์มา4 ปี ยังมีความดีมากว่าโบมันที่อยู่มาตั้งหลายปีเลยนะ สวยยืนหนึ่งขอบคุณค่ะ อยู่ปิ้นนะเบียนะ สวัสดีค่ะหนูพี่หนูนาสวัสดีค่ะ ฉันเจ็บอ้วฉันเจ็บอ้วกับอีโบนี่ อ๋อเที่ยวดับเพลิงสวัสดีค่ะเที่ยวดับเพลิงแถวนั้นของกินหมากนะ ของกินหมากแถวดับเพลิงนั้น คือความที่ว่ามันเป็นคนของคนคนคนนึงอะค่ะ การเป็นคนคนนึงแล้วการที่ว่าทำให้มีชื่อเสียงในทางที่ดีกับทางที่ไม่ดีเกิดขึ้นให้ก็มีข้อเปรียบเทียบอ่ะ เขาเกลียดต้นอพลอยเลยพอต้นอเนี่ยไม่ได้ว่าแช่นะแต่ต้นอมาเปิดเผยว่าลักษณะแบบนี้มันมีจริงไหมจริงหรือเปล่าที่เขากระทำแบบนี้เขาไม่ได้มาว่าที่ ต้นอไม่ได้มาว่าโบมึงอันเลว แต่ต้นอนั้นมาเปิดเผยมาชี้แจงว่าเฮ้ยมีคนมาร้องเรียนพันนีจริงหรือไม่จริงสังคมเป็นคน แยกแยะเลยถ้าไม่จริงมึงก็ออกมาชี้แจงถูกไหม หลักฐานมันยังแต่หลักฐานมันดันที่ว่าไปในทางที่จริงไง ไปเกลียดเขาไม่ชอบเขาที่เขาออกมาเปิดโปง เป็นหนึ่งนี้เขาทำในเรื่องเด็กและสตรี ไปถาม พม. ไหนก็ได้ค่ะทั่วประเทศนั้น เขาเห็นว่าไม่เหมาะสมในการที่เลี้ยงลูกแบบนี้ เสร็จแล้ว เข้ามาดู เข้ามาตั้งข้อสันนิษฐานว่า เขาเลี้ยงลูกไม่เหมาะสมจริงหรือเปล่า พอเขาเอ็นดูเด็ก เอาเด็กมาใช้ผลประโยชน์ปุ๊บ มีผู้เสียหายมา มีผู้เสียหายเกิดขึ้น ร้องมาทางพี่แทนคุณ ร้องมาทางต้นอ้อ ช่วยไหม ต้องช่วย ในเมื่อเรื่องนี้มันเคยมีประเด็นมา เราก็มาตีแผ่ต่อ ตีแผ่ในที่นี้ไม่ได้ไปกล่าวหาเขา แต่มีคนมาบอกแบบนี้ จริงหรือไม่จริง ก็ต้องชี้แจง เสร็จไปเกลียดเขาทีนี้ ฟ้องตัวเขา ฟ้องรายการ ฟ้องพี่หนุ่ม แน่ นี่คือสาเหตุ ไปฟ้องรายการ รายการเนี่ย เขาไม่รู้เรื่องนะคะ ตอนแรกเนี่ยไม่รู้เรื่องว่า ไม่รู้เรื่อง และก็ไม่ได้คิดจะ <coughs> ทำให้ใครก็แล้วแต่เสียหาย ไม่ว่าจะเป็นเคสไหน การตีแผ่เนี่ยมันมีสองมุม มุมหนึ่งคือมุมที่เห็นด้วย มุมหนึ่งคือมุมที่ไม่เห็นด้วย ส่วนสูอยู่ในมุมที่ว่าสูว่าไม่เห็นด้วย สูก็ชี้แจงเลย อ่ะ ลูกเป็นพันพรือ สิ่งที่ชี้แจงได้ดีที่สุดคือ หลักฐานทางการแพทย์ ไม่ใช่พูดวืนๆ ว่าๆ อีเบลอ มึงต้องเอาลูกมึงไปตรวจแล้วเอาหลักฐานการแพทย์มา แต่ถ้ามีอยู่ในมือทนายอนันตชัย มึงไปขอดูได้นะว่ามีอะไรมั่ง ทำไมท่านถึงเอาเรื่องเด็กแบบนี้พูดออกมา เธอผู้ใหญ่อะนะ ถ้าเขาไม่มีหลักฐานอะไรนั้นเขาจะไม่พูด แล้วเขาไม่ได้กล่าวหาน้อง เขาแค่สงสัย การสงสัยนี่มันเป็นสมมติฐานของมนุษย์ทุกคนค่ะ การสงสัยไม่ได้การใส่ร้าย แต่เป็นการตั้งสมมติฐาน ถ้าเธอคิดว่าลูกเธอไม่ได้เป็น เธอเอาลูกเธอไปตรวจค่ะ เอาไปตรวจจากกับโรงพยาบาลที่เชื่อถือได้ของรัฐ สังคมก็ยังต้องสงสัย วันนี้ไม่ได้ขึ้นค่ะ ถูกต้องถือเป็นความบริสุทธิ์ FC จากเบตง สวัสดีค่ะ พี่ปลายฝัน เอา นั่นแหละถูกต้องที่สุดแล้ว คือความแสดงการถูกต้องบริสุทธิ์คืออะไรรู้ไหมคะ หลักฐานทางการแพทย์ ถ้ามีคนใส่ร้ายมาว่า เธอเป็นเอดส์ คนเขาลือว่าเธอเป็นเอดส์ เธอน่ารังเกียจ ฉันไม่ได้เป็นเอดส์ ฉันเอาผลตรวจเลือดมายืนยันว่าฉันไม่ได้เป็น เนี่ย หลักฐานทางการแพทย์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นั่นเลยหลักฐานทางการแพทย์ มันชี้แจงได้ แต่ถ้าฉันมาบอก อ๋อ ฉันไม่ได้เป็น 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 แต่ขึ้นตัวตามตัวเต็มตุ่ม เต็มตุ่มหมดแล้ว การขึ้นตามตัวเต็มตุ่มอาจจะเป็นภูมิแพ้ อาจจะแพ้เลือด แพ้อะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรคร้าย แต่ถ้าเกิด อ่ะ เราไปตรวจมาแล้ว ยื่นเอกสารแล้ว ฉันไม่ได้เป็นนะ ฉันเป็นภูมิแพ้ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าหลักฐานชี้แจงทางการแพทย์ แล้วโม่เธอเอามายังหลักฐานทางการแพทย์ที่ยืนยันอ้างอิงว่าลูกเธอไม่ได้เป็น แล้วมากล่าวหาคนโน้นคนนี้คนนั้นว่ามาทำให้ลูกพันนูน ทำให้ลูกพันนี้ กระทบอะไรนักหนา ใจบาง ใจบางกันตั้งโคตร ใจบาง มึงก็ใจบางเหลือเกิน อีกระจอก อีนกกระจอก ใจบางเหลือเกิน บางเหมือนผมดัก บางเหมือนผมที่อยู่บนหัวเลย ใจบางเหลือเกิน เธอ